ถ้ามีใคร snipe กูในบอลนะกูยอมจากใจอ่ะกูพูดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเปิดใหม่ดีไอ้สัตว์ไอ้ JJaz ตัวปลอมเปิดอยู่เหรอไม่กูเปิดอยู่ไอ้นายได้ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์จ่าหน้าซองถึงพี่สอด
ไอ้เหี้ย ROV bros what the f เฮ้ยผมไม่เคยเล่นนะเว้ยเข้ามาเพราะ ROV นี่วันนี้ผมเล่น ROV วันแรกนะเนี่ยเฮ้ยแชทอย่าบูลลี่ผมนะโอเคป่ะนี่คือผมเล่นรอบแรกนะเว้ยโอเคป่ะเกมนี้ไม่คุยเฮอะไรกันเลยเหรอมันจะมันมีแชทไม่ใช่เหรอเล่นเองเล่นเองไม่มีคำว่าสปอนนะครับเล่นเองนะขอลองประสบการณ์แบบว่าไปกดโซโล่ก่อนมาแนะนำเบื้องต้นก่อนเลยจัดแนะนำให้เล่นตัวนมใหญ่ๆเหรอเอ้ยใช่หรออะไรคือนมใหญ่ตีแรงเหรอเอาดีกูชอบเดี๋ยวก่อนทุกคนกำลังหาร้านเติม Valorant Point อยู่หรือเปล่าขอแนะนำ Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียง Riot Tag เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วครับทุกคนถูกกว่าเติมเองแน่นอนและการันตีโดยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คนเปิดบริการมามากกว่า สี่ ปีและจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะผมก็ใครสนใจ add Line ไปเลยครับ Gas Top Up อย่าลืมตัว at ด้วยนะทุกคนคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างใน description แล้วไปดูคลิปกันเลยนี่ใช่ปะโอเคนะครับวันนี้คือวันแรกที่ผมลองเล่น ROV ครับทุกคนผมไม่เคยจับผมไม่เคยดูผมไม่เคยเล่นเลยนะผมแล้ววันนี้จะเป็นวันแรกที่ผมจะมาลองเล่น ROV ก็มาดูกันว่าประสบการณ์การเล่น ROV วันแรกจะเป็นยังไงและผมจะเจออะไรบ้างนะผมโอเคไหมแต่ผมขอประสบการณ์กดโซโล่กันก่อนนะผมอยากรู้ว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรยังไงเล่นยังไงมากสุดที่ผมเคยทำคือ tutorial นะคือผมโหลดมาสองวันที่แล้วแบบมันสอนเล่นนะมันสอนเล่นผมก็ชนะง่ายๆไอ้เหี้ย tutorial ง่ายขนาดนี้เกมมันจะขนาดไหนวะแชทกูถามจริงเออก็แล้วไปเลยใต้แหลงเลยกลัวอะไรวะอ่าโอเคโอเคโอเคไฟแมทไฟแมทไอ้เชี่ยมีคนแล้วไงมาดิเจอกู เดี๋ยวนะทำไมมันไม่มันคือมันคือบอทเหรอแชทมันไม่โปรฟงโปรไฟล์กันเลยอะมันคืออะไรอะ อ้าวเฮ้ยอย่าเปิดบ้านกูเฮ้ย ไม่มีใครเห็นใช่ไหมอาแชทผมผมชอบเล่นตัวแบบไปสู้อะไปบู๊อะไปบู๊อะต้องเล่นตัวไหนต้องไปเล่นตัวไหนอ๋อยังไม่มีตัวแล้วทำไงให้มีตัววะต้องซื้อเหรอเขาไม่มีแจกฟรีเหรอไปตามเลนแล้วกูไปเลนไหนอะกูจะรู้ไหมกูต้องไปเลนไหนอะแล้วกูเดินแค่กลางแล้วตีกลางไม่ได้เหรอตอนเริ่มเกมอ๋อมันจะมีชี้บอกอยู่เอ้าเหรอทำไมกูไม่เห็นเลยวะเกมกูมันไม่บอกแล้วกูต้องตีพวกนี้ปะฟาร์มปะฟาร์มปะ เฮ้ยแล้วมีดเจ็ดกูกากจังอะมีดกูโคตรเฮือดูดิก็คืออะไรกูไม่ควรตีเหรอทำไมอะ มาดิมาดิมาดิ ไอ้โดนกูโดนกูโดนกู มันไม่ได้รัดกูใช่ไหมแชทบอกกูที เฮ้ยจะตายจะตายฮัลโหล คืออะไรก็กูตีป้อมไม่ใช่หรอมันต้องตีป้อมไม่ใช่หรอและไอ้เลขคืออะไรวะแชทไอ้เลขสาม JJaz อะซื้อของเลยเหรอ มันต้องซื้ออันไหนอะมันมีตั้งสองอันอะ ไอ้เหี้ยตีแรงเกินเอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมทำไงโดนลุมทำไงเฮ้ยเฮ้ยไม่แล้วกูมาเลนบนคนเดียวมันแฟร์หรอมึงดูดิมันมีตั้งสองตัวแล้วกูทำไงอะสู้ไอ้มันสองหนึ่งไม่แล้วไหนเพื่อนกูอะแชททำไมกูอยู่คนเดียวอะอะไรวะไม่เข้าใจเล่นงี้ลบเกมไหมเอ้าแล้วกูทำอะไรผิดคือกูไม่เข้าใจเนี่ยคือมันไม่ไม่ใช่หรอเอ้ยดูดิดูดิเอ้ยเอ้ยไปมันขอไหนไหนก็พังละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งลุมกันดีดูดิเพื่อนกูไม่ช่วยอะไรเลยอะ มาดิ เอ้า แชทจะตายแล้วแชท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 โดนลุมแชทแชทหนีไงแชทแชท แชท อุ้ยไอ้เหี้ยมันโง่เหรอคือมันไม่มีวิ่งเร็วหรอทำไงให้หลบเร็วๆอ่ะมันมีปะกด skill หนึ่งวิ่งเร็วเหรอเออมันมีวิธีอ่าน skill ไหมมันมีวิธีอ่าน skill ปะกดค้างเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ cooldown เจ็ดวิ speed up short time his next normal attack นี่คืออะไรอะ damage ฮะเข้าใจละเข้าใจละมันต้องเป็น combo มันต้องเป็น combo มันต้องเป็น combo ฮะแล้วของคือต้องออกเรื่อยๆฮะของคือต้องกดซื้อเรื่อยๆฮะ นี่แล้วกด E แล้วกด damage กด damage เสร็จแล้วกด stun stun เสร็จแล้วไงชิบหายกูว่านี่ดีกว่านะ เพื่อนช่วยป่ะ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 เอาฮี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  ตีป้อมตีป้อมเฮ้ยไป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  โอ้ย โคตรแรงเลย ขอสักหน่อยเอ้ยเพื่อนกูชอบออกป้อมวะกูไม่เข้าใจวะไป โดนไปดิ เอาเฮ้ย ไม่เพื่อนกูไปไหนเพื่อนกูไปไหนเพื่อนกูไปไหนเติมไหมครับผมเพิ่งเล่นวันแรกเลยมันต้องเติมด้วยหรอมันถึงจะโหดหรอไม่เติมแล้วโหดได้ปะถ้ามีใคร snipe กูในบอลนะกูยอมจากใจอ่ะกูพูดเลยอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใหญ่ใจเย็นพี่ใหญ่ เอาเยี่ยชนะไม่แบบนี้กูแค่แบบถ้าสมมติกูห้าตัวกลางแล้วกูจอดแต่ตรงกลางห้าคนอะปัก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 เข้าไปอะมันไม่ชนะเร็วกว่าเหรอแชทเมื่อกี้มาครับและนี่คือเกมแรกของ rank แล้วผมชนะแบบชิวๆอ่ะทุกคนมีใครไหวกับผมหรือเปล่าไอ้ overall เอ็ม วี พี อะแชทเกมแรกอะเอาดีแล้วกู cap ไง เอาดีกู cap ไง บอลสามมันขึ้น rank ไงวะแชทขึ้น rank คือต้องเล่นกี่ตาครบดาวก็คือสามดาวเหรอเมื่อกี้หนึ่งเกมหนึ่งดาวก็คือสามดาวเมื่อกี้ฮะตัวละครนี้ครับตัวป่าไปดูโปรไฟล์ตัวเองเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วโปรไฟล์มึงเหี้ยมากน้อง แม่ใช้โคตรน่าเล่นนะตัวเหี้ยอะไรวะเอาดิเหี้ยเฮ้ยอันนี้ โอ้ โอ้ my god Oh my god เราจะเล่นทุกวันนะเพื่อมาเอาเธอนะวีระนะ ว้าวมันดูได้แค่นี้หรอโอ้ Oh my god ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้ what เอาดิเหี้ยกูไปอยู่ไหนมาวะ
สวัสดีครับ
มึงดูดิคือมึงดูเกมมันทำดิมึงเห็นใช่ไหมไม่ใช่กูอ่ะมึงดูดิมันเกินไปอ่ะไม่มันเกินไปเว้ยเนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม JJAZ มีอารมณ์ทางเพศกับตัวละคร สาม ดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม JJAZ Sexual Harassment ตัวละครในเกม
เออ ไม่มันมันตัวมันน่าเล่นตัวมันน่าเล่นเดี๋ยวขอขอโซโล่ก่อนให้เข้าใจเกมก่อนมันไม่เข้าใจเกมมันมันมันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชทเฮ้ยอะไร เดี๋ยว ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะมันทีมเดียวกูอีก เดี๋ยวเดี๋ยวมันตั้งชื่อว่าเจแจ มันตั้งชื่อซ้ำกันได้หรอมันเขียนเลยอ๋อแม่งตัวเล็กกูตัวใหญ่ไอ้แม่งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเปิดอยู่หรอไม่กูเปิดอยู่ไอ้นายนายนายกูไม่รู้ด้วยว่ามันใช้ไม้อะไรเนี่ยมันกูเสียบสายกูเป็นแบบนี้กูก็ไม่รู้มันใช้ไม้อะไรไง เฮ้ยเปิดไมค์ดีไอ้เจแจ๊ตัวปลอมฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
โอ้ครบ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลครับใครเจแจ๊ครับฮัลโหลไอ้เจมันเปิดเสียงไงวะแชท
แกตัวเสียงอ้วนครับ
เฮ้ยมึงมึงเงียบก่อนแป๊บนึงมึงเงียบก่อนแป๊บนึง
เสียงอยู่ในหัวทั่ว
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นายมึงใครวะเฮ้ยมึงหนึ่งหนึ่งกูเปล่า
พี่กูเพิ่งเล่นเหมือนมึงอ่ะ
อะไรมึงมึงอยู่มึงอยู่ใต้น้ำหรอ
เออกูเล่นอยู่ในโอกูแอบแม่เล่นอยู่
ไอ้เหี้ยสรุปมึงตัวจริงเหรอ
ตัวจริงครับตัวจริงต้องหัวถั่วแล้วเสียงอ้วนครับ
เสียงอ้วนเหรอมึงบอกกูเสียงอ้วนเหรอไม่แล้วคือไอ้เหี้ยถ้าแพ้นะสัตว์กูตายเป็นบ้านเนี่ยกูบอกไว้ก่อน
แล้วถ้าชนะอะครับผมไปหาพี่ที่มหิดลได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เอาน้องพี่กลัวนะไม่แล้วคนอื่นคนอื่นเขาเขาคนอื่นเขาไม่อยากคุยกับเราเลยเหรอครับฮัลโหลครับสวัสดีครับคนอื่นเขากลัวมึงหมดแล้วน้อง
เมื่อไหร่เราจะเปิดความสัมพันธ์ครับ คนอื่นเขารำคาญพวกเราครับพี่หัวถั่วตัวความห้าหกเหรอครับเมื่อไหร่พี่จะเอาจริงในวาโลครับเลิกเล่นตลก
พูดแล้วน้องฟังไม่รู้เรื่องพี่พูดจริง
เมื่อไหร่พี่จะเอาจริงครับจริงอยู่ในวาโลได้ไหม
อย่าให้พี่โจน้องอย่าให้พี่โจพี่เอาจริงแล้วพี่เอาจริงแล้วเลิกเลิกติดตลกแล้วเดี๋ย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 วกัน อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียโดนลุมโดนลุมเฮ้ยใครได้ช่วยมันหน่อยดิเฮียโดนลุม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับไปอินเดียครับ
โอ้โห เฮ้ยโดนล้ม เจอกูด้วย
จักไว้ยังกะดอกกะเดียแทบู
จริงแล้วพี่เอาจริงละเลิกเลิกติดตลกแล้วเดี๋ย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 ว
เอาจริงก็แล้วครับ
ไอ้เหี้ยทีมไม่ไหวว่ะแชท โอ้แล้วมึงดูดิ skill มันไม่ถึงเนี่ย
มึงโดดอยู่กับที่ไอ้หัวทัว
ชัด ไอ้เฮ้ยแรงไปน้องไอ้สัตว์ไอ้เด็ก ไหนมึงบอกมึงเล่นไง
รอครับรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
สู้สู้สู้มันครับสู้มันครับอย่าไปกลัวครับ
เออมึงก็ตีมันดิ
ตัวจริงอยู่นี่แล้วครับ
มันหนีแล้วเนี่ยตีใครตีก็ตีกูกลับบ้านแล้วสัตว์ไอ้นายกดวาโลโดน snipe กดอาวียังโดน snipe ไอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่ไม่ work ว่ามันเปลี่ยนตัวกลางเกมได้ปะ
ไม่ใช่ L Overwatch ครับพี่
เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าเหมือนกัน
ให้พี่คิดว่ามันคือ L O L เวอร์ชันเวอร์ชันเก๊กครับพี่
เอลพี่ก็เล่นไม่เป็นน้อง
จบแล้วพี่หัวถั่ว พี่หัวถั่วของน้อง
ไอ้เหี้ยกูเก่งคำนี้ว่ะไอ้สัสเฮ้ยมาเลยเกมแรกกูแพ้เพราะกูกูเดินมึงกดดักเนี่ยน้องกูพูดจากใจเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาวินครับเดี๋ยวเจเจแปดแปดแปดพาวินครับ
เร็ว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 เดี๋ยวแพ้แล้วเนี่ยแพ้แล้วเนี่ยโดนนำเจ็ดสิบสองแล้วน้อง อะไรโดน slow อีกโอ้ โอ้ยตัวเยอะอีกไอ้สัสเอาเออดิบไปดิเฮียดิบป้าดิบป้าเมื่อกี้แชท
สวยครับพี่สวยครับพี่ สวยครับพี่สวยครับพี่ทำไมความรักพี่ไม่เก่งแบบนี้ครับ
โอ้โหไอ้เฮีย
ที่ผมใช้ตัวพิมพ์เล็กเพราะว่าผมไม่อยากใหญ่เท่าพี่ครับพี่แจ๊ค
อ่าคือไม่ใหญ่ใหญ่เท่าพี่อะ
ใช่ครับเสียงผมใหญ่ก็พอครับเสียงผมพูดอยู่ในโอ่งก็พอครับพี่ หยุดขำแบบเอามือปิดไมค์ได้แล้วครับ
ไอ้เหี้ยกูมาโดนบูลลี่กูไม่ใจเลย เฮ้ยเอียติว่าวแต่ได้อยู่ชิบหายละ เฮ้ยน้องน้องน้องพี่ตายน้อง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 
ไปอยู่ครับพี่ไปอยู่ครับพี่เขาป้อมครับพี่เขาป้อมพี่เขาป้อมพี่เขาป้อมพี่
น้อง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 เร็วเร็วน้อง ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่คือทีมเราไม่เอาเลยเลยเหรอ
เราต้องเล่นกันสองคนแล้วพี่
ไอ้เหรอเราเล่นกันสองคนเหรอเกมมันห้าคนไม่ใช่เหรอน้องมันได้เหรอมึงดูดิเลนบนมันตุมมันลุมกูเนี่ย
ถ้าเราเก่งพอ
ไอ้นาย กูไม่เอาแล้วเฮ้ยเล่นกันเล่นไอ้เหี้ยเพื่อนเราตายยับยับเลยไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย โดนลุมไอ้เหี้ยโดนลุม
ไปอยู่พี่ไปอยู่พี่
ไอ้เหี้ยเป็นหัว
เออเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน เสียง
What the fuck?
ตัวทีอะพี่แอปเปลี่ยนเสียงมันรวนพี่ ผมผมใช้ผมใช้ของเจ๊กพี่โทษทีแอปเปลี่ยนเสียงมันมันมันรวนมันรวน
เดี๋ยวนะมันมีแอปเปลี่ยนเสียงบนโทรศัพท์ด้วยเหรอ
มีอะพี่เหมือนที่เหมือนที่พี่เปลี่ยนใจคนไม่ได้อะพี่
ไอ้เหี้ยมึงไข่เดี๋ยวมึงต้องเจอกูซะหน่อยแหละสัตว์เฮ้ยเล่นเลนล่างดีแหละป้อมสองป้อมมาแพ้นะเว้ย
เลนบนป้อมไม่เหลือแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเลนล่างก็โดนพังแล้วเนี่ยแพ้แล้ว
จัสหัวถั่ว
มึงสิหัวทั่วไอ้เหี้ย
มึงกับหัวถั่ว
เฮ้ยน้องแพ้แล้วน้อง
เฮ้ยพลิกได้พี่พลิกได้พี่
พลิกได้เหรอ
ได้พี่ได้ได้เชื่อผมเชื่อผมแต่เงินน้อยอย่างนี้น่าจะยากอยู่พี่
ไอ้เหี้ยแล้วเงินไม่หาเงินน่ะทำไมไม่หาเงินน่ะ
โอ้อ่ะอันชีวิตจริงยังหาไม่ได้เลยพี่
เหี้ยเราโดนโอ้ยพังหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับพี่ความสัมพันธ์พี่กับผมไม่พังครับพี่ใจเย็น
พังแล้วน้องแพ้อย่างเงี้ยสัตว์พังไปเถอะ กูเบื่อใจเลย
สวยครับพี่สวยสวยสวย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยกูทำอะไรไปกูยังไม่รู้เลยนะ
สวยพี่นั่นแหละพี่เอาต่อพี่เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
เดินหน้าเดินหน้าลุยลุยลุย
ตีคีพี่ตีคีตีคีตีคีเสร็จกลับบ้านพี่ป้อมจะแตกแล้ว อุ้ยป้อมจะแตกไม่ไหวแล้ว
เอา น้องทำดีๆน้องเข้าด
กัน
ิ
พี่
มันไม่เข้ากันเลย
เอาป้อมกลางพี่เอาป้อมกลางเอาป้อมกลางไม่ได้พี่กลับเลยพี่ต้องกลับแล้ว
น้องจะตายแล้ว
warp เลยพี่ warp กลับได้ warp กลับได้พี่ผมดูให้อยู่พี่พี่ไม่มีใครเห็นพี่ warp ตรงนี้ไม่มีใครเห็นพี่ผมบังให้ผมบังให้ อะไรของมึงเนี่ยพี่
เอามาบ่อยกูว้าไปกูว้าดิ ปิดจ็อบ
สวยสวยพี่สวยสวย
น้องแม่แล้วน้อง
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันพี่เงินผมเงินผมฟาร์มที่แค่นี้พี่
ไอ้เหี้ยดูดิ
มันยืนนิ่งแล้วพี่
ไอ้อุไรพิทักษ์มังกรเร็วๆเอามันเอามัน
แทงเรายืนนิ่งแล้วพี่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตีมึงยอมให้ศัตรูเข้าบ้านเราหรอ
พี่พี่ มันแคมมันแคมพี่เอาเลยพี่เอามันเอามันพี่โดดพี่โดดใส่ตัวขวาพี่เออนะพี่เออเออ
แม่โดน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 
ช่วยอยู่พี่ผมช่วยอยู่
เอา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 ลุมลุมลุมเออ
มันตาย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 สวยพี่ขับกลับพี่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 
กลับไหมวะไม่ไม่บุกวะ
ทำอะไรไม่ได้เราบุกไม่ได้พี่เราต้องแคมป์บ้านก่อนตอนนี้อะพี่
เอาทำไมอ่ะ
เคลียร์คีพี่เคลียร์คีไม่งั้นบ้านระเบิดพี่
เล่นด้วยดิอ้วน
เฮ้ยน้องโดนโดนตีแล้วน้องตอนนี้ตอนนี้อยู่อยู่โซโล่นะอยู่โซโล่นะครับมึงกดดักเจอกูเหมือนเฮียเนี้ยมึงก็มา
ให้คิด พี่ต้องรอ retake กับพี่เหมือนที่พี่แบบมันวาง spike แล้วพี่ต้องรอ retake กับพี่
เอาต้องรอ retake ก่อนน้อง
ใช่ใช่พี่ตอนนี้ต้องรอ retake อยู่
ไอ้พี่อยู่ลุมเลยพี่เอาเลย ปิด job ปิด job น้องเอา
carry มันตายพี่
หายแล้ว
carry มันตายพี่ได้ได้พี่สวยมากพี่สวยมากโอ้ยแต่ผมไม่สวยเลยพี่
ไม่แล้วเพื่อนเราตายหมดเลยเพื่อนเราตายหมดเลยอะไรอ่ะ
กำบ้านก่อนพี่รอ retake ก่อนพี่
แล้ว retake มานานจังอะน้อง
มันก็เหมือนเวลาพี่รอเขาตอบแชทหรอพี่
โอ้โหไอ้
นั่นแหละพี่สวยพี่โดดปาสวยพี่
ไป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 เอาเอาเอา
skill หนึ่งพี่ skill หนึ่งเออนั่นแหละพี่สวย
เอ อเหี้ย เฮ้ยเอาได้ป่ะเอาได้ป่ะเอาได้ป่ะ
สวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยครับพี่หัวทัว
สวยสวย เฮียมาดิมาดิมาดิ
นั่นแหละพี่เรารอ retake สวยๆอย่างนี้นะพี่เราเคลียร์ creep เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยดันก็ได้พี่
ใช่เหรอน้อง
ได้ครับพี่ได้ได้เชื่อผมโอ้ผมมา rank Diamond
ไอ้แชทอันนี้คืออะไรปุ่ม ปุ่มขโมย ulti ผมคืออะไรวะไอ้มีดฟ้าฟ้า
อ๋อไอ้มีดนั้นอ่ะตอนพี่จะเข้าพี่กดใช้พี่ไปทำให้พี่รับ damage
โอ้เอาดี
เหมือนเวลาพี่ใช่เหมือนเวลาที่เขาให้ใจพี่ครึ่งหนึ่งอะพี่
ไอ้เหี้ยมัน report คนในปะเกมเนี่ยไม่ได้เราไม่เราไม่บุกก่อนเราไม่บุกก่อน
ตอนนี้บุกไม่ได้พี่เพราะว่ายากอะพี่ถ้าจะบุกต้องบุกพร้อมกันนะพี่แต่เพื่อนไม่เข้าไม่พร้อมอะพี่
ไอ้เพื่อนฮัลโหล
ถ้าถ้ารอบนี้เราอ่าเราฆ่ามันได้สักสองสามตัวเราอาจจะบุกได้พี่เพราะ creep ตัวใหญ่มันฆ่ายากเลยพี่
พี่ไอห้าเลยพี่ไอห้าเลยพี่ไอห้าเลยเจอกูได้ ขอแดงหน่อยนะเอ้าเฮียโดนอะไรอ่ะ ขอหน่อยนะสัตว์ มาดิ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 อ่า
กลับได้พี่ถ้าพี่กลับสวยพี่พี่พี่กลับได้พี่ผมค้ำไว้อยู่พี่ผมค้ำไว้อยู่
มีมี มีหนีแล้วน้อง
สวยพี่สวยพี่สวย
ไอ้เหี้ยตึงมาตึงมาเมื่อกี้
ตึงพี่ตึงอย่างตึงอะ carry ฝั่งนู้นมันตายเลยพี่สวยจัด
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิ
เนี่ยพี่ถ้าเราได้อีกสองตัวให้เราบุกได้เลยพี่
ใช่หรอ
ได้พี่ผม rank Platinum พี่เชื่อผมได้
โอ้แล้วปีหน้ามันเหี้ยจะแพ้อยู่แล้วตีเลยป่ะตีเลยป่ะ
ยากพี่ยากมันยากมากเลยอะพี่
ยังไม่ได้อีกหรอ เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะกูโดนอะไรมันเลือกเลือกกูลดอ่ะ
พี่ดู creep ดิพี่ creep creep พี่อย่าแทง creep พี่ creep ตัวมันใหญ่เท่าป้อมเลยพี่
เอาใช่หรอ
ป้อมเราแตกสามทางแล้วพี่
เลนกลางระวังด้วยแล้วตอนนี้ทำอะไรอ่ะตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปไปดู dark ดีกว่าพี่อ่าเป็นรอรัด dark พี่
ที่ไหนที่ไหนน้องเฮ้ยมันมามันมามันมาเนี่ยมันมาตีเนี่ยน้อง
เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดู ฝากด้วยพี่ฝากด้วยฝากด้วยผมไปดูผมไปดู
ไอ้ที่มึงฝ่ายคนเพิ่งมาเล่นเนี่ยนะกูถามจริงแล้วเป็นกูตายเพราะอะไรเนี่ย
มึงกลัวมึงเป็นแค่ผีเป็นแค่วิญญาณอย่ามากวนส้นตีนเกมมาดีๆจะให้กูก็ไม่
แล้วเป็นกูตายเพราะอะไรเนี่ย
creep ไงพี่ creep มันแรงพี่ผมไปลัด
ไอ้เหี้ย
dark ไม่ทันพี่คิดสภาพ creep ตัวนั้นเหมือนคิวจอยยิงพี่ตลอดเวลาพี่
ใช่หรอ
แรงขนาดไหนอ่ะ
มันอย่างนั้นเลยหรอ
ใช่ครับพี่ creep ตัวมันใหญ่ใหญ่เท่าบ้านเลยพี่
น้องมันมาแล้วน้อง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 ชายพี่
แต่ตอนนี้เราจะแพ้แล้วพี่
แม
สวยครับพี่ชายผ่มสวยครับพี่ชาย
ไอ้โดนหนาวน้อง
สวยครับพี่
เอาดิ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 
ผมเอาให้พี่สุดได้แค่นี้พี่
น้อง ตื่นขึ้นมา
พี่หัวทัวพี่หัวทัวมันตีบ้านแล้วพี่
ไอ้ได้ โอ้ยทีมกากเกินนะมึงเอาชื่อกูมาแพ้สองรอบติดอะน้อง โอ้ไอ้จีแจ๊ตัวปลอมมือ report แม่งดิเหี้ยแล้วแบบนี้แรงกูตกปะแชทตกก่อ อันนี้ไม่ตกปะเชี่ยเพราะกูเล่นดีไง วันนี้ขึ้น silver เดี๋ยวไอ้เหี้ยผิดอ่ะโอ้ผิดคนไอ้เหี้ยเจเจผิดคนโอ้ ไอ้เหี้ย เอ้ยเกมหมาเหี้ยกูก็นึกว่ากูไอ้เหี้ยเอออี report แม่งดิ report ไงว่าแชทมันมีแต่ add เพื่อนไอ้เหี้ยผมมึงรอดไปนะเว้ยกู report ไม่เป็นขวาบนไม่ทันละลูกกูปล่อยรอด สัตว์ เอฟ ซี J ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไร เอฟ ซี JJaz เลยเนี่ย เฮ้ย